เมื่อวานคุยเรื่องของการจัดการหนี้เสียนะครับ แล้วก็แนะนำคลินิกแก้หนี้ไป วันนี้หลายคนก็เลยถามว่า แล้วถ้าตัวเขาไม่ได้เป็นหนี้เสียล่ะนะครับ จะจัดการได้ยังไง จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ยังไม่เป็นหนี้เสีย แต่เริ่มผ่อนไม่ไหวเนี่ย เราสามารถเข้าไปพูดคุยเจรจากับธนาคารได้โดยตรงนะครับ สามารถเจรจาได้เลย เพราะว่าหนี้เนี่ยมันเป็นระบบคู่สัญญา ตอนเราไปกู้เนี่ยเราตกลงกับเขาไว้ยังไง ก็ต้องทำตามนั้น ทีนี้ถ้าเกิดว่าผ่อนไม่ได้นะครับทำไม่ได้ตามสัญญา ก็ต้องกลับเข้าไปเจรจากับคู่สัญญาว่าขอเปลี่ยนได้ไหมนะครับ ยกตัวอย่างเช่น อาจจะขอพักชำระหนี้จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยนะครับ อาจจะขอปรับหนี้สั้นเป็นหนี้ยาว นะครับ อาจจะขอสินเชื่อรีไฟแนนซ์พอจะมีไหมนะครับลองพูดคุยดูนะครับ หรืออาจจะปรับการผ่อนเป็นขั้นบันไดก็ได้ อย่างเช่น เคยผ่อนเดือนละหมื่น ก็ปรับลงมาผ่อนเหลือสัก สี่พัน ก่อนนะครับหกเดือนนะครับ ปรับเป็น หกพัน ในหกเดือน แล้วค่อยปรับเข้าไปเต็มอะไรแบบนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราต้องคิดไปก่อน เพราะเรารู้ว่าสถานการณ์หนี้แต่ละตัวของเราเนี่ยถ้าได้ปรับลดไปอย่างไร แล้วเราจะสามารถอยู่รอดปลอดภัย ไม่ใช่เดินเข้าไปถึงแล้วก็บอกว่าเออไม่ทราบว่าตอนนี้แบงก์มีโปรโมชั่นสินเชื่ออะไรบ้างนะครับ มีส่วนลดอะไรบ้าง ไม่ไม่ไม่ต้องบอกไปเลยว่า น้องคะ พี่เป็นหนี้บัตรเครดิต น้องคะพี่เป็นหนี้บ้านกับธนาคาร แล้วตอนนี้มีปัญหามาก ถ้าทางจะผ่อนไม่ไหว ถ้าเป็นไปได้แนบรายรับรายจ่าย แนบสลิปรายการหนี้อื่นๆที่เราเป็นหนี้อยู่ด้วย เพื่อให้เขาเห็นว่าเฮ้ยภาระไม่ธรรมดา ภาระเยอะมาก หรือจะเขียนเป็นจดหมายนำเลยก็ได้นะครับว่า เรียนผู้จัดการสาขาเรียนผู้จัดการฝ่ายบัตรเครดิต เราชื่ออะไรนะครับ เราเป็นหนี้อะไร ปัจจุบันผ่อนไหวผ่อนไม่ไหวอย่างไร และจะขอความช่วยเหลือในรูปแบบใด เราต้องคิดไปนะครับ ไม่ใช่บอกว่าจึงกราบเรียนมาเพื่อขอพิจารณาไม่ไม่ไม่เราบอกเลยว่าขอลดหนี้จากเท่านี้เป็นเท่านี้นะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะนำเสนอได้ แล้วการเสนอตรงนี้มันก็จะนำไปสู่กระบวนการพิจารณากัน นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าใครเขินไม่กล้าเดินเข้าไปที่สาที่สาขานะครับ มันก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือใช้ ทางด่วนแก้หนี้นะครับ เข้าไปใน Google พิมพ์คำว่าทางด่วนแก้หนี้ หรือจะพิมพ์ หนึ่งสองหนึ่งสาม ก็ได้นะครับ ทางด่วนแก้หนี้เนี่ยก็เป็นหน่วยงานของธนาคารแห่งประเทศไทย เขาจะช่วยติดต่อกับเจ้าหนี้เพื่อให้เราได้พูดคุย แต่สำหรับผมนะครับ ถ้าเราเดือดร้อนจริงๆ ผมเชียร์ว่าให้เดินเข้าไปคุย แล้วก็แบไตบอกเลยว่า ผ่อนไม่ได้จริงๆ ถ้าไม่ช่วยก็ไม่รู้จะผ่อนยังไงแล้ว แล้วก็ไม่ต้องโทรมานะ <laughs> เพราะว่าไม่มีผ่อนนี่มาบอกถึงที่แล้ว นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับทางเลือกลองเสนอดูพักชำระจ่ายเฉพาะดอกเบี้ย ยืดหนี้สั้นเป็นหนี้ยาวอย่างบัตรเครดิตนี่ก็มีนะฮะ พักการใช้บัตรเครดิตไปเลย แล้วก็ยืดเป็น สี่สิบแปด เดือน แล้วก็ทยอยผ่อนแบบนี้ก็มี เพราะฉะนั้นหนทางค่อนข้างหลากหลายนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องแสดงความรับผิดชอบนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังมีเครดิตที่ดี อย่าทำให้เครดิตตัวเองเสียหาย เพราะมันจะมีผลต่อโอกาสในการขอสินเชื่อ แล้วก็ใช้สินเชื่อในอนาคตนะครับ เข้าไปพูดคุยเจรจาต่อรองนะครับ แล้วก็เจรจาแบบมีแผนการเตรียมการไปนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ และถ้ามีคำถามอะไรอื่นๆเข้ามาอีกก็เพิ่มเข้ามาได้นะครับ ผมจะมาทยอยตอบให้ใน TikTok นี้นะครับ